แม่ค่ะ นาทีระทึกเพิ่งกลับมา จาก ไปดูพลายทองแดงลงรถเห็นในอันนี้น้องนางหลุดมาหาพ่อจ๋าค่ะ เดี๋ยว แต่ว่าอย่าพูดดังเดี๋ยวตกใจเดี๋ยววิ่ง
โอ้กันละ
ดูค่ะแม่น้องนางหลุดมาได้ยังไงเดี๋ยวต้องไปย้อนดูในอันนี้ละบอกว่าอย่าพูดเขาจะตกใจ
เยอะเยอะ เยอะเยอะ ใครอยากกินกล้วยใครอยากกินกล้วย
เอากล้วยล่อก่อนเอากล้วยล่อก่อนเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งเดี๋ยว
เยอะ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 
นะคะแม่
เยอะเยอะโอ้
มาลูกมาเอากล้วยออกมาตะอ้วนเอากล้วยออกมาไม่เป็นไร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 เลย
มาเยอะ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 
เขาทำผิดเขาจะกลัวเราตี อ่ะ
ใครอยากกินกล้วยอ่ะดึนดึนดึนอ่ะดึนดึนดึน
รอมาตะอ้วน ระวัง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 
เออใครอยากกินกล้วยมานี่แล้วมา
ตอนนี้เขากำลังกลัวค่ะแม่เพราะว่าเขารู้ว่าเขาผิดนะคะ
กินมา เยอะกินเยอะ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 
อ่ะ รอไปทางโน้นรอไปทางโน้น โอ้กลับมากลับมากลับมา โอ้กลับมากลับมาโอ้ยใจหายใจคว่ำหมดแต่ว่าระวังระวังเขายังกลัวอยู่เขายังกลัวอยู่
เอา
โอเค โอ้ยตายแล้วดีนะเราไม่ได้ไปนานโอ้ยใจหาย
เด็กดื้อเด็กดื้อ
แม่ดูมือน้องนิกมือสั่นเลยค่ะ เอาให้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 อ่ะใจเย็นเย็นใจเย็นเดี๋ยวเหตุการณ์มันเกิดจากอะไร
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเดี๋ยว
ใจเย็นเย็นใจเย็น
เราต้องไปย้อนดูในกล้องวงจรแล้ว ได้แล้ว
โอ้แย่งตาอ้วนอย่าให้ได้เขากำลังตกใจไม่เป็นไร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 
มา มา
เดี๋ยวนะคะแม่เดี๋ยวเราต้องไปย้อนดูว่าเกิดจากอะไรนะคะแต่โชคดีที่เขายังใกล้พ่อเขาอยู่แล้วพ่อเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวหนูจะย้อน กลับไปดูในกล้องวงจรให้นะคะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรแต่น้องยังตกใจอยู่ค่ะไม่เป็นไรนะคะ
ไอ้จับอยู่นะ
ไม่รู้ว่าหลุดมายังไง
ฮะ
ยังดีว่าโชคดีที่
ทำอะไรหลานฮะทำอะไรหลาน
ไม่รู้มีอะไรเอะใจบอกตะอ้วนว่าตะอ้วนเรารีบกลับบ้านเถอะไม่รู้ว่าทำไมนะคะ พอดี
โอ้ย
เพิ่งไปไลฟ์สดเพิ่งไปไลฟ์สดกลับมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังตกใจอยู่ คือในกรณีถ้า ช้างหลุดแบบนี้เขาจะรู้สึกว่าเขาผิดนะคะเขาจะรู้สึกว่าเขาผิดเขาจะกลัวเราพูดเสียงดังไม่ได้เขาจะกลัวว่าเขาจะโดนตีหรือว่าเขาจะโดนดุ
พูดเสียงดังมาได้นะพอเสียงดังมันก็จะวิ่ง แล้ว เมื่อกี้ขับรถมามองว่าเล่นช้างใครมาอยู่กับตาแสนสุข
แต่อ้วนว่าเฮ้แล้วช้างใครหลุดมาไอเราก็โอ๊ยแต่อ้วนรีบไปเลยเพราะว่าถ้าช้างเชือกอื่นหลุดมาก็คือ
โอ้
อันตรายมากเพราะพ่อแสนสุขเขาไม่เอาใครนะคะทีนี้
ตกมันนะครับ
มองอีกทีหนึ่งเอ้า แต่อ้วนว่าน้องนางนี่นะหลุดมาได้ยังไง เขามุดอยู่ใต้ท้องพ่อแสนสุขค่ะเมื่อกี้พอดีน้องนิกเนี่ยค่ะขับมาข้างหน้าตรงนี้เป็นถนนมองมาจะเห็นบ้านเราเลยนะคะ
มานี่แล้วมา กินกล้วยเลยกล้วยสงบสติอารมณ์ก่อนก็ลา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีนะที่เมื่อกี้ไม่วิ่งเตลิดออกไปทางนี้นะคะแม่ โอ้ยใจหายใจคว่ำหมดพาเดินไปดูโซ่ซิตาอ้วนเกิดจากอะไร
มาไปดูสู้ประจักษ์อะไรมานี่แล้ว
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจเย็น
มากินกล้วยเลยกินกล้วยอยากกินกล้วยเยอะ
ไปลูกไปยังกลัวอยู่ยังกลัวอยู่ยังตกใจไง
มา
โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาลูกนางของแม่ แม่ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงไม่มีการแสดงเลยนะคะ เดี๋ยว หนูดูโซ่ก่อนเดี๋ยวหนูจะพาไปดูในกล้องวงจรนะคะ ว่าเกิดจากอะไร ตาอ้วนตาอ้วนเขาไม่ไปเขาไม่ไปเขายังกลัวเขากลัวเขากลัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โชคดีที่พ่อแสนอ่ะรู้จักล่อลูกไว้นะคะ เดี๋ยว เราต้องไปดูจากกล้องวงจรจะรู้ได้ชัดเห็นได้ชัดว่า โอ๊ยพูดไม่ถูก <laughs> ว่าเป็นอะไรเป็นยังไงฮะเกิดจากอะไรเขา โอ้โหน้องนาง เดี๋ยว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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตาอ้วนไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะตกใจพอแล้วพอแล้ว ทำไมน้องนางถึงดึงโซ่ขาดได้ลูกแม่แม่ดูค่ะ โซ่ขาดนะคะ ไม่ได้หลุด
มา มา
ขาดออกเลยบอก เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวต่อเท่าที่ต่อได้ก่อนเดี๋ยวไปซื้อโซ่
เอาตัวยูกับตัวโซ่นะมัน
โอเค ไหนอยู่ตรงไหน
โซ่ยาวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะแม่แม่ ไม่รู้ว่าทำยังไงให้โซ่ขาดออกมาได้อันนี้ใช่ไหมอันกองนี้หรือกองไหน
กองนั่นเลยกองนั่นเลย
กองหน้าหรือกองหลัง
กองยาวๆนะตรงนั้น
นี่บอก เดี๋ยวนะคะ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังตกใจยังตกใจ
มามา
เอาลูกอ่ะ
มา
เดี๋ยวใส่ไว้ก่อนนะคะ อันนี้เปลี่ยนใส่
โอ้ย
โซ่นี้ไว้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นโซ่ที่ เราจะไว้ใส่ให้เขาเวลาออกเดินเพื่อ safety นะคะ เดี๋ยวใส่โซ่นี้ไว้ก่อนที่โซ่นี้ได้เปลี่ยนเพราะว่ามันเล็กนะคะ มันเล็กเอาไว้ใส่เวลาเดิน แต่โซ่นั้นเป็นโซ่ใหม่ค่ะ ไม่รู้ว่าขาดได้ยังไงฮะ
โซ่มันไหนนี้หมดแล้วเราต้องทำการซื้อโซ่ใหม่แล้ว
อ๋อ
โอ้ยมา
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวไว้ไลฟ์พรุ่งนี้ไว้ซื้อโซ่ใหม่ไม่เป็นไร ดีแล้วที่ขาดแล้วลูกหลุดอยู่บ้าน เออเออหลุดแล้วก็ช่างมันช่างมัน หลุดแล้วก็ถอดออกเลยเดี๋ยวใส่ใหม่ โอ้ยแม่แม่ตู่ใจหายใจคว่ำหมดเลยค่ะ ดีนะไม่ไปไหนไกลนะคะ เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ อ่ะอ่ะ หืม ดูขาซิเป็นยังไงบ้างมีแผลเหรอ
ไม่ มา มา
ต้อง เดี๋ยวต้องไปดูในกล้องวงจรนะคะ ว่าเขาเล่นยังไงจึงโซ่จึงขาดออกมาได้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยว ต่อเปลี่ยนใส่ใหม่ก่อนนะคะ น้องนางต้องโซ่ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงแล้วตาอ้วนเพราะว่า
ก็นั่นแหละ
เออเขาโตเป็นสาวแล้ว
ตัวเล็กนี่เอาไม่ได้แล้ว
ตัวเล็กนี่ไม่ได้แล้ว อันนี้มันของน้องช้างวัย3 ขวบ ต้องเปลี่ยนโซ่แบบว่าเด็กวัย5 ขวบ6 ขวบไปแล้วนะคะ ลูกนาง เพราะว่าแรงเขาก็จะเยอะกว่าแบบเพื่อนๆเขาอยู่แล้ว นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ โซ่ไว้ก่อน ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรน้องนางตกใจไง ดีนะพ่อแสนสุขตกมันแต่ก็รู้จักโอ้ลูกไว้ก่อนแล้วเรารีบกลับมาพอดี เออเออ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร โอ้แม่แม่ค่ะ อ่ะ มัดไว้แล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปซื้อมาใหม่อันใหญ่กว่านี้ไม่เป็นไรเอาดึงไว้อีกดึงไว้อีก
ด่า
โอ้ยเดี๋ยวจะพาแม่ๆไปดูในกล้องวงจรนะคะเราจะได้เห็นว่า มันขาดได้ยังไงมันหลุดได้ยังไงมันไม่ใช่หลุดมันขาดเนาะ มันขาดนะคะอันนี้ก็สั้นลง สั้นลงแล้วเราใส่ตัว U เอาค่ะต้องซื้อใหม่นะคะ
เราต้องซื้อโซ่ใหม่แล้วซื้อไม่ได้แล้วตัวโตแล้ว
<laughs> ตัวโตแล้วต้องเปลี่ยนโซ่นะคะพอดีอันนี้เป็นโซ่ไซส์ของเด็กที่แบบประมาณแบบ2 ขวบ3 ขวบอะค่ะแล้วทีนี้ด้วยความที่ลูกนางเขาก็โตขึ้น แล้วแบบแรงก็เยอะขึ้นเป็นเรื่องปกตินะคะแม่เด็กโตเนาะ ทีนี้ ก็ ต้องซื้อนะคะต้องซื้อเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ใหม่ลูกพรุ่งนี้ โอ้ยเนาะ โอเคเดี๋ยวพาแม่ไปดูกล้องวงจรกันเนาะลุงอ้วนว่า เป็นยังไงนะคะจู่ๆทำไม <laughs> หลุดออกมาได้นะคะ เดี๋ยวไปดูในกล้องกันว่า เขาเล่นอะไรก่อนหรือเปล่าก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะทำไมจึง จู่ๆจึงหลุดออกมานะคะหลุดออกมา เอ้ยจึงโซ่จึงขาดออกมานะคะ นี่คือสาเหตุทำไมเวลาผูกน้องช้างทำไมถึงต้องใส่โซ่ใส่เชือกไม่ได้นะคะแม่แล้วทำไมโซ่ถึงต้องแน่นหนา
ชัดแบบนี้สู
นะคะทำไมโซ่ถึงต้องแน่นหนาเพราะสิ่งนี้เลยนะคะ มารอดูกันนะคะ ว่ายังไง
นี่ก็ เลื่อนไปคลิปก่อนเจียตัดย่อง
นั่ นนี่น่าจะตรงนี้ไหม
เลื่อนไปคลิปก่อนเจียตัดย่อง
เดี๋ยวรอดูนะคะ เขาอยากกลับไปหาพ่อไงเมื่อกี้พ่อมาล่อแล้วอยากกลับไป นี่เป็นเหตุการณ์จริงนะคะแม่ย้ำเลยว่าเป็นเหตุการณ์จริงนะคะ ไม่มีใครอยู่บ้านนะคะน้องนิกกาตาอ้วนไม่อยู่อุ้ย โอ้โหแรง <laughs> อยากให้พ่อเล่นด้วยก็อยากให้พ่อเล่นด้วยไง
สี่แล้ว รู้เริ่มรู้
เริ่มรู้ว่าโซ่จะหลุดแล้วนะคะ
เริ่มรู้
ไอ้โซ่จะหลุดโซ่จะขาดขออภัยค่ะแม่
เพราะว่าโซ่เขาหลุดลุ่ยแล้วนะครับก็2-3 ปีแล้วนะครับ
ต้องเปลี่ยนโซ่แล้ว เพราะลูกก็โตขึ้นด้วยนะคะแม่เหมือนคนเราเปลี่ยนรองเท้านั่นแหละค่ะยิ่งโต โตขึ้นแขนขาก็ใหญ่ขึ้น
เรายิ่งใหญ่เราก็ต้องเปลี่ยนนะ
เขาส่งแม่ได้ยินเสียงไหมคะเมื่อกี้ เขาล่อพ่อเขานะคะเป็นเสียงอย่างนี้เขาเรียกว่าช้างเล่นกลค่ะ ร้องแอะแอะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูค่ะ
นี่จังหวะนี้น่าจะจังหวะพันแบบนี้มั้ง นี่น่าจะขาด
เขาเอาโซ่มาพัน
ฉลาด
ฉลาดมาก
เหมือนกับถอดหูน่ะ เดี๋ยวพุท
ใช่แหละ
ดูนะ
เอาโซ่มาพันขาก่อน
ไม่พันกับเสา
พันเสาพันเสาพูดผิด
ดันละเห็นไหม
นั่น แล้วเอาขาไปดัน
ดันละเห็นไหมขาดเลย เออ
โอเคเข้าใจลูกนางทำแล้ว
เออดูก็ทำสิ
ดูเขาทำค่ะแม่เดินรอบเสาเอาโซ่พันไว้กับเสาเพื่อที่จะให้โซ่ขาดนะคะ
โอ้โห
แม่ดูนะคะดูเลยนะคะ
ไม่
ไม่เคยสอนนะคะวิชานี้ไม่รู้ไปเรียนรู้มาจากไหนนะคะ นะแล้วส่งเสียงล่อตลอด
อืม รู้
ดูแล้วเอาขา
เออ เขารู้แล้วว่าขาดเห็นไหมน่าจะขาดน้องตัวนี้
ใช่ดู เหมือนกำลังหักออกมาข้างหนึ่งอะ นี่
เรียบร้อยมาแล้วไปไหนทีนี้โอ้โห
เรียบร้อยขาดแล้วขาดแล้วดู เราดูนะคะว่าไปไหน
โอ้ย
อ่ะตอนนี้โซ่หลุดแล้วนะคะโซ่ขาดแล้ว
เออหลุดแล้ว
โซ่ขาดเลยนะคะแม่ไม่ได้หลุดนะคะตอนนี้เขามาหาพ่อแสนสุขค่ะแต่พ่อแสนสุขก็ยังยืนนิ่ง พ่อแสนสุขตกมันอยู่นะคะตอนนี้มารอดูว่าเขาจะทำอะไรลูกหรือเปล่า ควานไม่อยู่น้องนิกก็ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะคะณเวลาตอนนี้ ฉลาดมากลูกนาง
ยังดีที่เขามีพ่อนะครับยังดีที่เขามีพ่อแสนสุข
ใช่ ยังดีที่เขามีพ่อแสนสุขอยู่ณตอนนี้นะคะ
แล้วก็พวกเจ้าแลมโบ้ไม่มีก่อกวนนะครับถ้าก่อกวนอย่างวันนี้ก็มี
ไปเลย
เฮ
มีเฮไม่รู้ไปจับกันที่ไหนนะคะ
นะ ยังดีที่พ่อแสนสุขก็ตีงวงล่อนะครับตีงวงูล่อ
ด พ่อแสนสุขเขาเอามือกอดลูกเขาไว้แม่เห็นไหมคะเมื่อกี้
เขากอด
เขากอดไว้ดูเขาล่อ ลักษณะอย่างนี้จะเรียกว่าช้างล่อนะคะล่อกันให้อยู่ นะคะเดี๋ยวน้องนิกซูมให้ดู
ก็อยู่ตรงนี้น่าจะนานกว่าจนกว่าพวกเรามาก็น่าจะนานนะเกือบ 10 นาที
ใช่อยู่ประมาณ เกือบ10นาทีเพราะว่าเรามา 5:03 อันนี้ 4:46 นะคะเกือบ10นาทีที่เขายืนอยู่กับพ่อ ถือว่าเป็นบุญของน้องนิกกับตาอ้วนมากที่ลูกนางไม่หลุดนะคะ
ที่ลูกนางไม่ไปไหน
ที่ลูกนางไม่ไปไหนนะคะขอบคุณพ่อแสนสุขมากๆแม่ดูค่ะ ช้างตกมันลูกหลุดมาแต่ ไม่ทำอะไรลูกเลยตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านนะคะ ฉลาดเขามองอยู่นะมองหาพวกเราอยู่ โอ้โห
คิดลิงตามตีเลย
แม่จะสังเกต
เนี่ย
พวกเรามาแล้วเรามาแล้ว
เออ
นี่เขารู้ว่าน้องนิกกับตาอ้วนมาแล้วค่ะ หลุดได้แป๊บหนึ่งแล้วเรามาตาอ้วน หลุดได้ประมาณ3 นาทีเรามาแสดงว่าดูเวลาผิด
ยังดีนะ
นี่พอได้ยินแล้วนี่ตกใจค่ะแม่ตกใจตามคลิปเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีก
ไปแล้วไปเล่น
ไปเล่นแล้ว
ไปถูเสา
ไปถูเสา
เดี๋ยวเขาวิ่งมา
ก็เป็นอีก หนึ่งวันที่ อันนี้ลุงอ้วนล่อด้วยการเอากล้วยนะคะมาล่อเรียกชื่อพ่อเขามาเขาก็มานะคะ พ่อเขารักพ่อแสนมากค่ะ เขายังตกใจอยู่นะคะ แม่แม่ช้างหลุดแบบนี้เขาจะตกใจมากนะคะ โอเค ก็เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์กันไปเนาะขวัญเอ้ยขวัญมาพระครูประกรรมคุ้มครองลูกเราดีมากเลยนะคะ ไม่มีใครได้รับอันตรายนะคะ แม่แม่ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกนางด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาไลฟ์สดหาคะแนนซื้อ โซ่กันค่ะ แม่แม่ <laughs> นะคะ โอเค